อย่าให้ธูปดับ ย้อนกลับไปเมื่อ 18 ปีที่แล้วครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับน้องสาวของผมเอง ตอนนั้นผมอายุ 12 ขวบ ส่วนน้องสาวอายุ 10 ขวบ เราสองคนไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ ผมอยู่กับคุณป้า ส่วนน้องสาวอยู่กับคุณแม่กับพ่อเลี้ยง ทุกวันผมจะกลับจากโรงเรียนถึงบ้านก่อน ส่วนน้องสาวแม่จะไปรับหลังเลิกขายของ เพราะโรงเรียนน้องอยู่ห่างจากบ้านประมาณกิโลหนึ่ง ผมจะชอบไปวิ่งเล่นแถวหน้าบ้านแม่ทุกวัน และแล้ววันหนึ่ง ประมาณ4 โมงเย็นเศษๆผมก็เห็นแม่ขี่รถมอเตอร์ไซค์พาน้องกลับมา ภาพที่เห็นคือ น้องสาวนั่งกอดหลังแม่ก้มหน้าร้องไห้ ตัวสั่นตลอดเวลา พอแม่จอดรถ ผมก็รีบวิ่งเข้าไปถามว่าน้องเป็นอะไร แม่บอกว่า กูก็ไม่รู้ว่ะ ไปรับมันที่หน้าโรงเรียน มันก็ยืนนิ่ง ร้องไห้ก้มหน้าอย่างนี้ ไม่พูดอะไรเลยสักคำ ทุกคนตกใจมากครับ เพราะปกติน้องเป็นเด็กร่าเริง ชอบทำกิจกรรม เต้นนู่นนี่นั่น พอเป็นแบบนี้ทุกคนก็เลยพาน้องเข้ามาในบ้าน น้องก็ยังนั่งขัดสมาธิอยู่กลางบ้าน ก้มหน้าร้องไห้อย่างเดียว พ่อเลี้ยงพยายามเอาเครื่องรางของขลังมาแขวนให้ ใส่ให้ในมือ แต่อาการน้องก็ไม่ดีขึ้นเลยครับ นั่งอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง อยู่ดีๆ น้องก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า กูไม่ไปอยู่กับมึงหรอก แล้วเงยหน้าขึ้นมา แต่เสียงที่พูดออกมาไม่ใช่เสียงเด็กผู้หญิงอายุ 10 ขวบ กูไม่ไปกับมึงหรอก พูดซ้ำอยู่อย่างนั้น ทุกคนมองหน้ากันด้วยความตกใจ พ่อเลี้ยงเห็นท่าไม่ดี เลยลุกไปหยิบว่าน ซึ่งเป็นของทางลาว มาวนใส่น้ำมนต์แล้วท่องอะไรไปไม่รู้ พอเสร็จก็ให้น้องดื่ม พอน้องดื่มไปไม่เกิน 5 นาที อาการก็เหมือนจะดีขึ้น หยุดร้องไห้ ลืมตาสว่างขึ้น เสียงก็กลับมาปกติ และประโยคแรกที่น้องพูดกับแม่คือ แม่ไปรับหนูมาตอนไหน แม่ก็เล่าอาการน้องให้ฟังทั้งหมด แล้วถามว่าจำอะไรได้ไหม ไปที่ไหนมา น้องก็เล่าให้ฟังว่า ยืนรอแม่อยู่หน้าโรงเรียน แต่ก่อนหน้านั้นเขาจำเหตุการณ์ได้ น้องเล่าว่า โรงเรียนของน้องเป็นโรงเรียนวัด โดยมีคลองใหญ่คั่นกลางระหว่างบ้านผมกับโรงเรียน น้องเดินจากโรงเรียนผ่านวัด แล้วไปรอแม่ที่ร้านค้าที่อยู่ตรงกับสะพานปูนข้ามคลองไปฝั่งบ้านผม ขณะที่เดินมาถึงวัด น้องก็หยุดชะโงกหน้ามองไปฝั่งสะพานว่าแม่มาหรือยัง พอไม่เห็นแม่ น้องก็หันกลับมาที่ฝั่งวัด และจังหวะนั้นเอง น้องเจอคุณตาคนหนึ่ง ยืนอยู่ห่างไปประมาณ 1 เมตร คุณตาสวมชุดขาวทั้งตัว หัวขาวหงอก ดูแก่มาก พอหันกลับมาเจอปุ๊บ คุณตาก็แส่ยิ้ม แล้วบอกกับน้องว่า ไปอยู่กับตานะลูก น้องถามไปว่า คุณตาเป็นใครครับ ตาเป็นใคร ตาชื่ออะไร ตาก็ตอบว่า ตาชื่อจรูน พอพูดจบ เขาก็ยื่นหน้ามาใกล้ๆน้อง ประชิดหน้าเลย แล้วน้องก็ดับไปเลย แต่ไม่ได้ล้มนะครับ น้องยืนอยู่ในสภาพร้องไห้ อย่างที่แม่เจอ นั่นคือสิ่งที่น้องเล่าให้ฟังและจำได้ พอตกเย็นประมาณ 5 โมงกว่าๆฟ้าเริ่มมัวมัวๆอาการน้องก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม คือเริ่มนั่งก้มหน้า ไม่พูดไม่อะไรเลย แม่เห็นท่าไม่ดีแล้ว ก็เป็นห่วงลูก เลยโทรไปหาป้าบ้านที่ผมอยู่ด้วย เพราะที่บ้านป้ามีห้องพระ ป้าก็บอกให้พามาเลย พอมาถึงบ้านป้า ทุกคนก็พาน้องเข้าห้องพระเลยครับ มีพระทั่วไปอยู่ในห้อง ก็เอาอะไรต่ออะไรมาคล้องมาใส่ให้น้อง แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น นั่งอยู่พักใหญ่ ๆ เห็นว่าไม่ดีขึ้นเลย ป้าเลยให้ลูกชายป้าไปตามพระอาจารย์ที่วัดป่าแถวบ้าน พอพระอาจารย์มาถึง ท่านก็เห็นสภาพน้องแล้วถามว่าเพิ่งโดนมาใช่ไหมถ้างั้นให้รีบช่วยเลย พระอาจารย์ก็เอาสายสิญจน์ในห้องพระมาพันมือ พันหัว แล้วท่านก็สวดบทสวดที่เป็นพื้นฐาน สวดแผ่เมตตาธรรมดาเลย พอสวดไปได้ประมาณ 5 นาที อาการก็ไม่ดีขึ้นเลยครับ พระอาจารย์เงยหน้าขึ้นมาถามแม่ว่า ก่อนหน้านี้น้องไปอยู่ตรงไหนมา ตรงนั้นมีอะไรหรือเปล่า ให้ใครขับรถไปดูหน่อยได้ไหม พอได้ยินอย่างนั้น แม่ก็เรียกผมกับพ่อครับ ขี่มอเตอร์ไซค์กันไป3 คนไปที่โรงเรียนวัดนั้น พอไปถึงก็ไม่รู้จะไปไหน จะไปหาใคร จะไปหาพระที่ไหน ก็เลยขี่รถเข้าไปในบริเวณวัด สิ่งแรกที่เจอคือ เมรุ ตรงข้ามกับเมรุ ฝั่งซ้ายมือเป็นศาลาสวดศพ เป็นศาลาปูนสี่เหลี่ยม เราชำเลืองตาไปเห็นศาลาปูนสีเหลี่ยมนั้น มีประตูบานเลื่อนที่เป็นเหล็กเปิดไปครึ่งหนึ่งบาน พอเห็นเปิดปุ๊บ แม่ก็จอดรถแล้วเข้าไปด้านใน พอเข้าไปปุ๊บ สิ่งที่เห็นคือ ในนั้นเป็นงานศพ แต่มันเป็นงานศพที่น่าจะเป็นคนไม่ค่อยมีสตังค์ มีศพตั้งอยู่ ไม่มีดอกไม้อะไรเลย มีคนอยู่สองคน อีกคนนั่งอยู่ อีกคนนอนหลับอยู่ พอเข้าไปเห็นเป็นงานศพ แม่ก็มองสิ่งแรกเลย คือรูปหน้างานศพ พอเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็เห็นเลยว่าเป็นรูปผู้ชายชุดขาว ตาแก่ๆ หัวขาว แล้วชื่อเขียนว่า นายจรูญ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ แม่ฉายตาไปมองที่กระถางธูปหน้าโลงศพ มันเหลือแต่ก้านแล้วครับ ไม่มีควันอยู่เลย คือธูปมันดับไปนานแล้ว ปกติธูปที่จุดหน้าโลงศพจะไม่ให้ดับครับ ในความเชื่อคือไม่ให้ดับเลย พอแม่เห็นอย่างนั้นก็โวยวาย เรียกสองคนนั้นมาด่าเลยครับ ด่ากราดเลย ด่าผีด้วย ไปทำลูกฉันอย่างนี้ได้ยังไง พอพูดคุยกันไปก็ได้รู้ว่าสองคนนั้นไม่ใช่ญาติครับ เป็นเด็กวัยรุ่นที่เขาจ้างมาเฝ้าศพ เพราะญาติไม่มีเวลามา ศพนี้ก็เป็นศพที่มาจากอีกหมู่บ้านหนึ่ง ไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วย แม่ก็โทรกลับไปที่บ้าน เล่าให้พระอาจารย์ที่อยู่ตรงนั้นฟัง พอเล่าเสร็จ พระอาจารย์ก็ให้พี่ชายผมขับรถมาที่วัด พอมาถึง พระอาจารย์ให้คนจุดธูป แล้วท่านก็เดินไปที่หน้าโลงศพ ไปสวดเหมือนเดิมเลยครับ สวดแผ่เมตตา แล้วก็พูดประมาณว่า อย่าทำเวรทำกรรมเลย เพราะเหมือนเขาจะไปแล้ว พูดสั้นแค่นี้เองครับ แล้วก็เดินกลับมาหาแม่ผม พระอาจารย์บอกให้โทรกลับไปถามที่บ้านว่าน้องอาการเป็นยังไงบ้าง พอโทรกลับไปหาคุณป้า คุณป้าก็บอกว่า ตอนนี้น้องสาวผมอาการดีขึ้นแล้ว เสียงเป็นปกติแล้ว หยุดร้องไห้แล้ว พูดคุยรู้เรื่องแล้วครับ พอรายงานพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็บอกว่า อาตมาช่วยได้เท่านี้แหละนะ เพราะว่ามันไม่ใช่กิจของสงฆ์ ที่เหลือหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ จากนั้นทุกคนก็กลับบ้าน พระอาจารย์ก็กลับแยกย้าย เราก็ได้ไปถามน้องว่า ตอนเลิกเรียนหนูได้เดินเข้าไปข้างในนั้นหรือเปล่า ไปเห็นหรือเปล่า แล้วจำได้หรือเปล่า น้องบอกว่าไม่เห็นเลย เพราะงานศพนั้นไม่มีไฟดวงติด และไอ้ประตูที่น้องเห็นก็คือมันแทบจะปิดอยู่ เพราะฉะนั้นน้องไม่รู้แน่ว่าศพชื่อนามสกุลอะไร จนมาถึงปัจจุบัน อันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกเองนะครับว่า น้องมีบุคลิกและอาการไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนไปครับ จากที่เป็นคนร่าเริง อ่อนหวาน ชอบทำกิจกรรม มีโรงเรียนมีเต้น เขาก็เต้นตลอด จากวันนั้นเขาก็จะกลายเป็นคนเหม่อลอย เหมือนจิตใจไม่มีสติ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว และที่หนักไปกว่านั้นคือชอบใช้ความรุนแรง เวลาเขาเจอเพื่อนผู้ชายที่โรงเรียนเดียวกัน โรงเรียนวัดที่เดิม ถ้าท่าทีจะมาเหมือนจะแค่มาแซว เขาจะทุบเลยครับ เขาไล่ทุบ เอาอะไรตีอย่างนี้ จนครูต้องรายงานไปที่แม่ ว่าน้องทำอีกแล้ว ทุบเพื่อน ต่อยเพื่อน แล้วก็จะเน้นแต่เพื่อนผู้ชายครับ แล้วเขาก็จะไม่คุย อันนี้ก็เป็นอาการที่ผมรู้สึกว่าไม่เหมือนเดิม จนปัจจุบันน้องก็จะมีอาการลักษณะคล้ายเดิมอยู่ครับ หลังจากวันนั้นที่เกิดเหตุขึ้น เขาจิตอ่อน คือผมก็ไปถามคนแถวนั้น คนแก่ๆ เขาก็บอกว่า ความเชื่อเรื่องธูปเนี่ย คือที่จุดไปไว้ ก็คือเหมือนให้วิญญาณอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่กำหนดไว้ ไม่ให้ไปไหน พอธูปมันดับไปแล้ว ก็เป็นไปได้ที่วิญญาณอาจจะออกไปที่อื่นได้เลย แล้วก็บังเอิญไปเจอกับเด็กที่จิตอ่อนพอดี ก็เลยเข้าไปแฝง ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เรื่องราวทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับ หากชอบคลิปนี้ กดถูกใจ และกดติดตามช่องของเราไว้ สวัสดีครับ